คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบกับช่องแตกย้าบ กับค่าย PP นะครับวันนี้เราจะมาถล่มสปาร์ตันกันนะท่านผู้ชมซึ่งครั้งก่อนเล่นไปไม่แตกเลย โล่ลงมาก็ไม่สวย เข้าโบนัสไปก็จ่ายน้อย มาวันนี้เราจะมาย้ำเติมกับเกมนี้กันมาย้ำซ้ำเติมเกมนี้หน่อยวันนี้เราพาทุนมาที่ 6,000 นะท่านผู้ชม ไปเล่นกันนะฮะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ bet 5 บาทก่อนท่านผู้ชมมาเดี๋ยวดูกติกาการเล่นก่อนดีกว่าท่านผู้ชมนะเผื่อใครไม่เข้าใจเกมนี้ ตัวจ่ายท่านผู้ชมนะอันนี้ตัวสปาร์ตันแพงสุดนะฮะลองมาเป็นเรือนะฮะแล้วก็เป็นหมวกเกราะนะครับแล้วก็เป็นดาบนะฮะแล้วก็ แจกันนะที่เหลือตัวอักษรถูกหมดเลยครับผมนะ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะสัญลักษณ์สปาร์ตันจะเป็น Y นะท่านผู้ชมแล้วก็มีโบนัสนะครับผม แล้วสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็น Y เหมือนกันท่านผู้ชมเป็น Y โล่ซึ่งจะมา มันจะเป็นโล่แบบเริ่มแต่ 2x2 ท่านผู้ชมมันจะใหญ่มาก โอเคโบนัสเกมนี้ได้3ตัวครับผม ถ้าได้4ตัว10ครั้ง5ตัว12ครั้ง เฮ้ลักษณะ การชนะรางวัลเกมนี้40รายจ่ายนะ40เพลาย เล่นงี้ดีกว่า มา คุณ 6,000 ว่ะ จะปั้นขึ้นได้หรือเปล่าท่านผู้ชมนะขอกำลังใจด้วยนะครับผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเฮียอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะดุงดิ้งดุงดิ้งนะฮะ ตอนนี้เฮียมีไลฟ์ TikTok นะท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะครับมีกิจกรรม แจกใน TikTok ด้วยนะท่านผู้ชมนะก็เข้ามากันเยอะๆนะฮะ พิมพ์ว่าเฮียเป็ดนะฮะเจอเลยฮะ TikTok นะจ๊ะ พบกันได้ โบนัสมาเปล่าโอ้ยอีกตัวนึงหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวมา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 โอ้ไม่มา แม่งเลยไปไหนวะน่ะอีกหนึ่งตัวไม่มาขอให้พระบิดาลงโทษ มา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 ต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วมันมาขนาดนี้แล้วโอ้โห ลุ้น2รอบไม่มาสักรอบเลย เฮียต้องกดไวว่ะเฮียต้องแบบไม่กดว่ะตอนแบบ free game อะแบบโบนัสลงมาต้องไม่กดว่ะ มันเป็น trick นะมันเป็น trick วันนี้ต้องเอาคืนสปาร์ตันให้ได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปฝัดโลด้ามันซะหน่อยนะจำคำนี้ได้ปะ ฝัดโลด้า เฮ้ยโล2เหรอ โอ้โหกระตัวแพงไปที่ดอกนี้กี่บาท71 บาทนะกูดีใจทำไมวะนะ ดีใจอย่างกระแตกหมื่น โธ่ อ่ะเบ็ด7 บาทกันบ้างนะผู้ชม เอาไปสวรรค์ชั้น7ได้ เราไปเบ็ด7กันเด้ เราโคตรเมาเลย โดนตัวไหนวะเฮียเป็ดเนี่ย จะเป็ดเบ็ด7ไปก่อนเลยตอนนี้ โอ้โหโบนัสขาด มาให้ลุ้นเปล่าโอ้โหมาแค่1ตัว ต้องมีให้ลุ้นบ้างแหละ มันต้องได้บ้างแหละ จะไม่ได้เลยก็ไม่ใช่แหละ เกมนี้รายจ่ายบอกเลยถ้ากดเทอร์โบไปนะตาลายแน่นอนนะผู้ชม เฮียชอบเล่นค่าย pragmatic แต่ว่า กดหยุดนะ เดี๋ยวมันลุ้นดิ แต่บางทีที่กด auto ไม่ใช่แหละปวดนิ้ว bet เยอะ bet เยอะ เฮ้ย bet ยังไงอะ <laughs> เป็ดพา bet อะ ไม่เข้าจริงเหรอวะ อ่ะ เราเลขมงคลเนาะ โอ้โหโล่วายไปอยู่ซะข้างหลังเลยมันคงจะได้หรอก ต้องดวงขนาดไหนนะฮะ วายไปจ่ายข้างหลังแล้วได้อะ เอาตัวแพง18 บาท ว่าผมต้องเปิดออโต้แล้วล่ะ ชักจะปวดนิ้วแล้วนะฮะ30 รอบครับค่อยๆปั่นไปนะ เรามาลุ้นโบนัสไปด้วยกันครับเรามาลุ้นเกมนี้แตกไปด้วยกันนะผู้ชมนะ ขึ้นเฮียเล่นครั้งก่อนไปแตกยับเลยแตกยับยับจริง ย่อยยับดีฮะ ไป20กูถามจริงอะไรจะดีขึ้นเลยสปาร์ตันนี่กลับมาย้ำแล้วนะเนี่ย ขนาดกลับมาย้ำกูยังโดนย้ำขนาดนี้ เป็นพระลงโทษ โอ้ โหเลยตอนเนี้ย ไลน์โบนัสคือแบบว่าไม่สวยเลยท่านผู้ชมโผล่มาตัวสองตัวอะไร เฮ้ย เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครนะ ไหวแล้ว ชักจะปวด กระบาล30 รอบออโต้ไปเลยแบบรัวๆนะ รัวๆหัวแตกไปเลยท่านผู้ชมจังหวะนี้ หวังว่ามันจะเข้าโบนัสบ้างนะครับผม โอ้โห50 รอบ9 50 รอบ ยังไงก็แตก จะ bet ร้อยกด bet ร้อยไหม ไหมสปาร์ตันเอาไหมเจอ bet ร้อยไหม หาโลมาแถวนี้ก็สวยดีครับผมอ๋อไม่จ่ายด้วยโดนโบนัสโถ พันมาขัดลาบไปแล้ว เอา อะไรวะ เนี่ยขึ้น bet ละ bet 12 บาทท่านผู้ชม70 รอบไปเลย เล่นไม่ปังก็พังกันไปข้างครับอันนี้ ต้องมาต่อสู้รบกับสปาร์ตันนะครับตอนนี้สปาร์ตันนี่แบบว่าถึก ทนเหลือเกิน โบนัสไม่มีครับ เดี๋ยวเขาตัดโบนัสเกมนี้ออกไปแล้วนะฮะ โอ้ ปวดกระบาลเลยครับตอนนี้ โอ้ถามจริงเด้อ เอาตัวแพงเต็มดอกไนซ์180 บาท โอ้โห โบนัสไม่มาจริงเลยท่านผู้ชม 30 รอบไปครับ30 รอบ เข้าดูที่จ่ายไหม แล้วเขาไม่จ่ายเขาเกลือมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห มาอีกโลมาอีกโลมา2ดิ ได้อีก400ท่านผู้ชม ถ้ามันไม่มานะท่านผู้ชมนะ จะเลิก เล่นนะ ก็ไม่ค่อยฝืนนะฮะ เอ็ด100เล่นได้แต่ 4,000 พอท่านผู้ชมนะแล้วเราก็เจ๊งตามกับรอบที่แล้วไป ฟรีเกมรอบนี้ไม่เข้าเลยนะ ไหวอย่าฝืนดีกว่า ฝืนยิ่งเจ็บนะฮะ โอ้เรียบร้อย ปรับ bet 10 บาทไปเลยสักพัก bet 10 บาทเข้าฟรีเกมโบนัสนะฮะหาที่แตกเลย โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบนะฮะกระทืบสปาร์ตัน มันไม่ใจ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามใครไม่อยากพลาดคลิปก็อย่าลืม สั่นกระดิ่งดู แต่ตอนนี้ก็ใช้ TikTok นะครับ เป็ดไปนะฮะ เพราะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Make it clap.